Hollywood Game Night Thailand Super Champ
เมื่อเมื่อสักครู่น้องๆมาคุณแม่งวดที่แล้วอ่ะคุณแม่ให้เจ็ดหนูถูกเลยค่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
แล้ว
แล้วแม่
แม่ก็ให้อะไรไปก็ไม่รู้แม่ก็ยังไม่รู้เลย บางทีแบบอาบน้ำอยู่พอวันหวยจะออกอุ้ยเป็นเลขหกเต็มเลยผมร่วงผมร่วงไม่ร่วงผม
เป็นเลขหก แล้วอย่างอื่นร่วงเป็นเลขอะไร
ว่าจริงๆ
เป็นเลขเป็นเลขหกแต่เป็นเลขหกไทยมันจะ
พี่ไทยอ่ะไม่ค่อยไหวแล้วเนิบตลอดเพราะหลายบ้าน
เปลี่ยนเป็นลิ้นได้ไหม
โอ้
อ้าว
นี่หนูไม่คิดเลยว่าพี่ไทยธนาวุฒิที่หนูฟังมาตั้งแต่เด็กๆจะเป็นคนแบบนี้
คือไม่ได้เป็นแค่คนเดียวนี่เป็นกันหมดเลยเนี่ย ทำทำท่า
อย่างนี้ต้องไปแถวสีลมครับผม
โจโจโจโทมองเอ้ยโทอะไรวะ
ปิงปองปิงปองโชว์ปิงปอง
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
อะไรไปก็ไม่รู้แม่ก็ยังไม่รู้เลย
ปาร์ตี้วันนี้จะม่วนชวนขำแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่ปาร์ตี้สุดฮาในค่ำคืนนี้ต้อนรับทีมแรกเรานักร้องยุคเก่าที่ตั้งเป้าเป็นแชมป์ในรายการเกมโชว์ทีมขวัญใจวัยจ้า และขอต้อนรับสาวสวยหนุ่มหล่อที่มีลูกคอถึงเก้าชั้นอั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 นทีมลูกทุ่งไทยไม่พิฆาต และขอต้อนรับหัวหน้าทีมทั้งสองคนคุณไทยธนาวุฒิและแจ็คธนพร และที่ขาดไม่ได้ เจ้าของบ้านอารมณ์ดี วิลลี่แม็กอินทอช Everybody
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอ้โห มากันทั้งทั้งสองทีมบอกเลยปะทะกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าพวกเราจะจริงจังกับการหาเงินไปบริจาคถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนั่งลงนั่งลงนั่งลงนะฮะ
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
วันนี้ปะทะกันดุเดือดเลยนะครับ บอกเลยว่านักร้องทั้งสองแบบมาปะทะกันไม่ว่าจะเป็นทีมขวัญใจวัยจ๊าบหรือว่าลูกทุ่งไทยไม่พิฆาตหัวหน้าทีมนี่เขาจริงจังเขาไม่คุยกันเลย
ไม่รู้จะต่อยกันหรือเปล่า
เขาหันหน้าออกจากกันและกันเพื่อไปคุยกัน
จ้าจ้า
อ๋อเดี๋ยวนะฮะขอเปลี่ยนหัวหน้าทีมได้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
อยากลองเป็นหัวหน้าทีมสักวันหนึ่งฮะ
ครับผม
ถามเขาว่าชื่ออะไร
และ
เขาบอกว่าน้ำขิง
อ๋อ
กำลัง
ดีนะคะดีที่ชื่อ
กำลังเพลียเลยน่ากินจัง
ป๋า
ก่อนอะไร
ดีนะที่ชื่อน้ำขิงถ้าชื่อจ๊ะเลยยุ่งเลย
อะไรวะ
ตายเลย
ก่อนหน้านี้ตอนแรกจัดสลับนะ พี่แจ็คมาถึงไม่จะนั่งนี่จะนั่งนี่ เขาก็ไม่อยากจะแบบไปบอกกันนะว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร
นี่ไม่คุยกับผมเลยอ่ะ
ทำไมนะ
หันไปทางนู้นหมดเลยอ่ะ
หันทางนู้นตลอดเลยนะอ่ะวันนี้จริงจังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมมีเงินสะสมกันอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าทีม
ครับ
เก้าสิบ เนี่ยเขาเขาสะสมอยู่ สองหมื่นสองพัน
โอ้
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกทุ่งเราต้องเอาคืนมาให้ได้วันนี้เยอะๆเลย
ของเรามีแค่ แปดพัน เนี่ยนะฮะ
เฮ้ย
เราเราเป็นแชมป์มาสองสามครั้งแล้วนะฮะมีเงินเก็บแค่ แปดพัน เองนะฮะ
ไม่ได้นะคุณแซควันนี้ต้องจริงจังเลยนะนี่คือซีสไมล์ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดว่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยมีแผนอะไรยังไงบ้างครับทีมนี้
ผมผมว่าผมว่าเอาเอาเอาเศษ
พี่
สองพัน จากทีมนี้แบ่งให้ให้ทีมนึงได้ไหมฮะ คือ
โอ
คือ้ ถ้าเขามีหมื่นหนึ่งเขาจะได้แบบลดความกดดันนะฮะ
โอ้ดีดีพี่แคมคือหมายความว่าจิตใจเราเนี่ยทำด้วยอะไรถึงได้โหดร้ายขนาดนี้แบ่งให้ สองพัน เพราะว่ากะไว้ว่าเขาไม่ได้อะไรมากกว่านี้แล้วนะ
ตั้งแต่แข่งมากับทุกทีมพอมาอยู่กับทีมนี้เรารู้สึกฮึกเหิมเลยนะ
ครับ
เรารู้สึกเรามีปัญญาขึ้นมาทันที
ก่อนก่อนหน้านี้แพ้แพ้ราบคาบมาเยอะ วันนี้มีความรู้สึกมั่นใจยังไงไม่รู้อ้าวฝั่งนี้บ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูวัน
ค่ะ
ลูกทุ่งเราจะเอายังไงกับพวกเขา
ก่อนอื่นจะบอกว่าเสียใจมากที่พี่ปูพูดแบบนั้นเมื่อกี้อะ
อยู่นี่
อันนั้นอันนั้นพี่น้ำเต้าฮะ
โอ้ถ้าขาวแบบปูนะหื
ทำไมครับ
ผมอิจฉาพี่ปู
ไม่มีเดี๋ยวก่อน พวกคุณเป็นเพื่อนกันยังไง เฮ้ยเนี่ยไม่ใช่หูถ้าเป็นไม่ใช่พี่ปูเป็นพี่น้ำเต้าไม่ไม่รับอะไรกันหน่อยเลยเหรอ ไอ้แซกมันอุตส่าห์เล่นน่ะ
เออไม่ทันว่ะ
อุตส่าห์ผมไม่เงียบแล้วนะฮะ
มุกการพนันไม่ทันจริงๆนี่ต้องถามคนนี้ ไม่คล่อง
วันนี้ต้องขอต้อนรับวันนี้พิเศษมากๆนะครับเรามีน้องๆศิลปินนักแสดงมากฝีมือจากทางช่องโมโนยี่สิบเก้ามาร่วมเล่นด้วยนะครับขอต้อนรับทิชาและน้องแป้ง ทิชาเนี่ยเขาคุ้นเคยกับเกมเกมนี้มาปาร์ตี้กับเราเยอะนะมาครั้งที่สองแล้ว
ใช่จ้ะ
ครั้งที่สองแล้วนะครับผมมีอะไรอยากจะแนะนำฝั่งนู้นบ้างน้องแป้ง
ก็เวลาแพ้เราต้องทำใจนิดนึงอืมเพราะฝั่งพี่ชา
เนี่ยเห็นไหมเขาเขาเป็นพวกอ่า
ขิงขิง
ขิงไง
ไม่ใช่เลยครั้งที่แล้วหนูแพ้มาทุกรอบเลย
แพ้ทุกรอบเลย
ทำใจมาก่อนแล้ว
ครั้งที่แล้วเขาเขาก็แพ้พวกผม
ใช่ไง
ทิชาก็ชอบพูดแบบนี้มันมันออกทีวีเอาความจริงใจดิ ไอ้เนี่ยอย่างจะทำตัวอย่างอย่างพี่
อะยังไง
แป้งรายการเนี้ยมาก เนี่ย
พูดได้ใช่ไหมคะ
อ่ะวันนี้น้องแป้งดาวรุ่งพุ่งแรงทางช่องโมโนยี่สิบเก้าผลงานมียังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้แป้งก็มีผลงานเรื่องฟางเล่นไฟค่ะก็รับบทเป็นฝ้ายค่ะพี่วิลลี่เป็นแบบสาวสาวสวยที่แบบมากประสบการณ์เด็กนอก
อ๋อเป็นเด็กนอก
เป็นเด็กนอกก็คือจะมีความมั่นใจสูงในตัวเอง
ครับ
แล้วก็จะเป็นคนที่คอยแบบชี้นำทางน้องๆที่เดินทางผิดในเรื่อง
เป็นเป็นแนวไหนละครมาเป็นแนวไหน
ครบรถค่ะ
ดราม่า
มี love scene เยอะสุดเรื่องนี้
love scene กับใคร
ไม่ไม่นางเอกค่ะนางเอก
โอ้นางเอก
ใช่
เราไม่มี love scene กับใครเลยเหรอ
มีค่ะ
มีกับใคร
แต่ว่าอุบอิบไว้กับแฟนเราสิพี่วิลลี่ในเรื่อง
อันนี้พี่พี่นึกไม่ออกว่า love scene เป็นไงพี่แช่มช่วยหน่อยได้ไหมฮะ
ถูกตัวด้วยถูกตัวด้วย
ส่งส่งให้ตัวสั่นเลยอ่ะ
ถูกตัว
เอาหัวหน้าผมด้วยเขาชอบหญิงสวยและมากประสบการณ์ตรงนี้เมื่อกี้เขาแบบโอ้โห
หนูดิ
ฮะฮะ
สวยและมากประสบการณ์
อ่ะเราจะได้ดูละครของแป้งเมื่อไหร่
ปีนี้แหละค่ะ
ปีนี้นะ
ใช่เพราะว่าปิดกล้องไปแล้ว
อ้าววันนี้สนุกอย่างเต็มที่ทำคะแนนให้ได้นะครับเราจะเล่นกันทั้งหมดห้าเกมด้วยกันทีมไหนมีคะแนนสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัลเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนบาท มาเลยแต่ละทีมจะบริจาคให้กับที่ไหนบ้างนะครับเรามาเริ่มจากทีมขวัญใจวัยจ้าบก่อนเลยครับให้ใครครับพี่ไทยครับ
มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเป็นไง
เยี่ยม
ไม่มีพลาด
ที่จะเป็นหัวหน้าทีมจริงๆเอาละแล้วลูกทุ่งไทยไมค์พิฆาตให้ที่ไหนครับ
มูลนิธิบ้านนนทภูมิครับ
โอ้โห
ให้มันรู้ไปสิฮะมากี่ครั้งก็ที่นี่ฮะ
พอ พอนั่งกันอยู่สองคนนะรีบอ่านก่อนเลย เอาให้แม่นนะครับเกมแรกเริ่มกันเลยครับเอาใจสายหนังของเรานะครับเกมถอดภาพถ่ายหนัง อันเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นภาพมาให้ปุ๊บคุณทายเลยว่ามันคือภาพยนตร์เรื่องอะไรอันนี้มาลองตัวอย่างกันก่อนเลยไหม อันนี้ตัวอย่างนะครับนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร
เด็กเยอะแฟนเอาไม่ใช่เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ย
แฝดสยอง
แฝดเหรอ
แฝดเฉยๆครับอ่า
แฝดเฉยๆ
นี่ไปดูที่พระโขนงรามาหรืออะไรเนี่ยแฝดแฝดสยอง
ตายแล้ว
แฝดสยอง
มีคำว่าแฝดเฉยๆถ้าใครกดรู้กดแล้วตอบชื่อหนังถูกมีเสียงติ้งได้คะแนนไปนะฮะนี่คือทุกอย่างเป็นแฝดหมดเลย
กดไว้ก่อนเลยนะ
ลูกๆใครก็แล้วแต่นะฮะนี่มีสองคนนี้ก็เป็นเล่นเป็นแฝดกันในละครเพราะฉะนั้นต้องทายให้ถูกนะคู่แรกเลยนะครับมาเลยฮะคุณแซคคุณปู
แซคไปเร็ว
แซคโอเคนะแซคนะรอความฝากความหวังไว้ที่แซคเลย
ตั้งใจดูให้ดีครับคุณผู้ชมครับเพราะสองคนนี้ยอดเก่งเลยอ่ะสุดยอดผมบอกให้นะบางทีกล้องอาจจะรับไม่ทันด้วยก็กดเร็วมาก อาจจะมีการแบบที่เรียกได้ว่าคะแนนมาเร็วฮะ
นี่ ถ้าเป็นหนัง เอ วี นี่แซคชำนาญเลยนะ
พร้อมนะครับ
ครับ
นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรมา กดแล้วฮะคุณแซค
เฮ้ยกดก่อนเลย
หนังเรื่อง
ที่หลังได้ช้างแยก
เดี๋ยวหมดเวลานะแซค หมดเวลาเป็นโอกาสของคุณปูครับคุณปูหนังเรื่อง
เสือเพ่น
เสือเพ่นใช่ไหม ใช่
โอ้โห ตอนแรกผมว่าจะตอบนะฮะช้างเพื่อนแก้วฮะ
โอ้ยนี่ถ้าเป็นผมเนี่ยตอบช้างเยอะ
ช้างเยอะช้างเยอะเอาไปแล้วหนึ่งคะแนน ต่อไปครับพี่ชาติพี่ไฮายมาเลย
เก่งมากลูกเก่ง
บอกแล้วคุณคิดแต่เรื่องหนัง เอ วี
ตอนนี้ลูกทุ่งเขาจริงจังแล้วเขาจริงจังแล้วอันนี้ใครตอบได้ถือว่าฉลาดมากๆอันนี้ไม่ง่าย
ถ้าตอบไม่ได้คืออะไรคะ
ตอบไม่ตอบไม่ได้คือโง่เลยคือโง่เลยใช่ไหม คือโง่เลยใช่ไหม ฮะคุณพ่อยังไง
พร้อมนะ ภาพมา กดแล้วครับคุณไฮกดก่อนเลยครับแล้วมั่นใจมาก
สี่ทิศแม่
เออ สี่ทิศ
สี่ทิศครับ ภาพยนตร์เรื่องสี่ทิศใช่เปล่า ไม่ใช่ครับไม่มีฮะ
ตอบไปก่อน
ทิศอะไรวะหนัง ทิศชี้ทิศ ทิศ ทิศกลางทิศเหนือทิศกลางทิศตะวันออก
หมดเวลาเตรียมตัวอ้าวกด ภาพยนตร์เรื่อง
ทิศน้อย
ทิศทิศน้อยทำไมฮะ
มีภาพยนตร์ชื่อนี้จริงๆ
ใช่มันมีของของที่พี่เท่งถ่าย
เออพี่
เฮ้ยใช่ป่ะกรรมการ
ใช่ดิทิศน้อย
ทิศน้อย
ได้
เฮ้ยเมื่อกี้เป็นคนพูด เฮ้ย
เขาพูด
นี่เป็นคนพูด ไอ้แจ๊ค
เคลียร์เคลียร์หัวหน้าทีมก่อน
นี่เมื่อกี้พูดทิศน้อยอ่ะ
แล้วเขาฟังปะล่ะ
ไม่ฟัง ไอ้นี่ฟังบอกนุ่นเลย
ต่อเลยนะครับมาครับอินเจนนี่
เจนนี่
อินกดเลย เฮ้ยอินเยอะกว่าเจนนี่เหรอ
พร้อมนะครับ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร กดแล้วครับคุณเจนนี่
เอ่อคราวอะไรกันกันกันอะไรวะกันกันชนกัน
มีหนังเรื่องกันชนด้วยเหรอ
อ่า
ชื่อชื่อหนัง
คมพยาบาท
คมพยาบาทครับ
คมแฝก
คมแฝก มีไหมคมแฝก
ใช่
ไม่ใช่คมแฝก ตอบว่าอะไรครับคุณครับ
ท็อปกันท็อปกันท็อปกัน
ตอบว่า
ท็อปกัน
ทำไมถึงเป็นท็อปกัน
ก็ท็อปจรนกันเขา
โอ้ยจริงด้วย
อ่า
ใช้เปล่ากรรมการ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้ทิศน้อยก็นี่นะทิศน้อยหนังฝรั่งดูมาเยอะ
หัวหน้าทีมฉายมากเลยอ่ะแล้วตะกี้เจอกันบอกโคตรแฮงค์ตอนนี้เฮ้ยอาการไม่ใช่อ่ะ มาละมา
แล้วมาแล้ว
หัวหน้าทีมนะครับสองท่านนี้เจอกันบ้างนะครับที่ชาแป้งมา
แป้งเร็วเร็วเร็ว
กดก่อนเลย
ได้เลยพี่
ใครรู้แล้วกดนะ พร้อม นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร กดแล้วครับทิชากดก่อนครับ มีวิลลี่กระธงชาตินั้นหมอลักษณ์
สามชาติ
ไทยแล้วก็ณเดชน์ ธงชาติออสเตรเลียเออ
สามชาติ
ชายกลาง
หมดเวลา อ่ะแป้ง กดแล้ว เธอมั่นใจและเธอได้ดูเรื่องนี้ด้วยเธอบอกสายตาเธอบอกเลยบอกว่าเตรียมถูกได้เลย
ฟันธงไปก่อน
ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวมีคำใบ้ให้
คิดลึกกันอีกแล้วนะ
หมดเวลาฟังให้ดีครับคำใบ้เรื่องราวชายรักชายกลางสถานที่สุดฮิตของวัยรุ่น วัย พิชากดก่อน
เอา
เรื่อง
รักแห่งสยามค่ะ
รักแห่งสยามใช่ไหม
ใช่ใช่
ถูก นี่ดูก็รู้ว่าวิลลี่แห่งอังกฤษหมอลักษณ์แห่งสยามณเดชน์แห่งออสเตรเลียอ่า อ่ะหัวหน้าทีมครับเหลืออีกสองข้อเลือกตัวจี๊ดเลยฝั่งของพี่ไทย thnaawuthiaith จะเลือกใครครับ
เอาพี่ปูได้พี่ปูดู
พี่ปูเขาส่งพี่ปูมาฝั่งนี้พี่แจ็คเอาใคร เจนนี่ โอเคเจนนี่ปะทะพี่ปูครับ พร้อมนะ
พร้อมครับ
เตรียมตัว
ช่วยช่วยกดก่อนเลย
นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรมา กดแล้วฮะพี่ปูได้ก่อน
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
อยากลองจิ้มจัง
อยากจะเอานิ้วเนี่ยจิ้มปลั๊กไฟ ตอบว่าอะไรครับ
เจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์ใช่ไหมกรรมการ
เป็นไงวะเจมส์บอนด์
เจมส์เนี่ยมือบอลอยากจะเอานิ้วจิ้มนู่นจิ้มนี่ ก็เลยเป็นเจมส์บอนด์
คิดได้ไงวะ
หน้าพี่นะบอกให้หน้าพี่นี่นะโคตรแบบ บ้านๆเลยหน้าพี่เหมือนไปหมดเลยวิลลี่มาริโอณเดชน์เจมส์จิโคตรเบื่อเลยป่ะกลับที่ คู่สุดท้ายห้ามซ้ำเดิมครับเลือกใครครับ
หัวหน้าเหรอ
โอเคมา
อ่ะ ฝั่งพี่แจ็คส่งคุณไทยครับ
ออกไปเลย
งั้นเอาอินไปอิน
อิน อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมขอขอโทษขอโทษเดี๋ยวผมขอย้ายที่
ทำไมอ่ะ
ภาพรวมตรงนี้ดูไม่ดีเลย
ยืน ยืนติดติดเลยครับ
ไปทำบุญกันไหมพ่อค่ะ
ยืนติดติดเลยครับ
พาไปทำบุญปล่อยปลากันไป
นี่แล้วยืนอันนี้ไว้ดูกันเองเฮ้ยอากาศหนาว เฮ้ยมีอารมณ์
เหมือนเลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะใช่เลย
นี่ข้อสุดท้ายแล้วนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร
กดก่อนเลย
คุณไฮได้ก่อนครับ
หมักลูกอ่ะมันเป็น
ลูกคาด
อ่ะลูกคาดอ่ะ
ลูกคาด
ไว้ก่อน
มีไหมกรรมการ ไม่ใช่ครับ อ่ะอินครับ
ขุนพันธ์
ขุนพัน
เย้
เฮ้ย
ใช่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 
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ใช่
ใช่
เก่งไว้อินเก่ง
โอ้โหนะ
เฮ้ยทีมเราดูเหนือชั้นยังไงก็ไม่
ถ้าฮอตที่พันห้าแต่ว่าขุนเนี่ยพันหนึ่งต้องเล่นหมากรุกเป็นนะอ่ะจบเกม เรียบร้อยคะแนนสูสีกันนะครับเกมหน้าต้องหาความสัมพันธ์ของเพื่อนๆในวงการบันเทิงของเราเตรียมเกมเกมนี้ไว้ให้นะครับผมต่อตาตั้งสักครู่เดียว
เมื่อเมื่อสักครู่น้องๆมาคุณแม่งวดที่แล้วอ่ะคุณแม่ให้เจ็ดหนูถูกเลยค่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
แล้ว
แล้วแม่
แม่ก็ให้อะไรไปก็ไม่รู้แม่ก็ยังไม่รู้เลย บางทีแบบอาบน้ำอยู่เพราะวันหวยจะออกอุ้ยเป็นเลขหกเต็มเลยผมร่วงผมร่วงไม่รู้ว่าผมหรืออะไร
แล้วอย่างอื่นร่วงเป็นเลขอะ
ว่าจริงๆ
เป็นเลขเป็นเลขหกแต่เป็นเลขหกไทยมันจะ
เฮ้ยเอาเอาเอาเนื้อเรื่องนี้เรื่องจริงข้างบ้านผมถูกไก่ให้
จริง
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เหรอมันมันให้ยังไงอะ
เอกเซเว่นเอเอกเซเว่นเอ